พุทธศา มาหอดทานกันบันปาย เฮาจิสาทยาย หวน เว้าที่ควรจงจือจำ น้ำหยาดย้ายไป ปุ่งธนูไฟ ยิง แม่น หมู่พาราแล่นดาพาย หมู่ขายลายพันยายยัง ยา ฝูงอำมาตย์พญาผู้ทอน ยายสลอนเลียน แหล่งลา ลายพ่อคนลาเป็นไทย พวกพายไป ก่อนหน้า ยายกันไป หยุด ลีแลน ยายกันไป หยุด ลีแลน แต่งกันไปสลายสลอน สร้างก็ว่าสร้างจักสน คนก็ว่าคนจัก แล่น มาก็ว่ามาจักเฮือแหงห่อห่อไป รถก็ว่ารถจักไว้ กง แก่ง เขาเดินแต่งกันไป บ่ฮู้ที่แสนกี่ลาน ฝูงหมู่บ้านปางสงคราม ไหลหลากมา
เออแม่นเผอที่โปรยข้าวพันก้อนก็มารับเอาข้าวพันก้อนนี้ไปเลยเนอะ
แต่มาคา
มีจานมีข้าวพันก้อน
อรัญญา ประเท
ไว้โปรย
ศ มีจากเขตเสือสาง เวสสันตระ
แม่นเผอต้องการที่โปรยข้าวพันก้อน
เมือง สิบใหม่
ก็มารับได้เลยตอนนี้ทางวัดกำลังจัดเสิร์ฟจานเสิร์ฟถ้วยไปเถอะ
จากป่าไม้ เมือเมือง เสียงนั้นเนือง กองอากาศเสียงฟ้าฝ่าธรณี ฝูงชนชาวชนบทนี้ไหว วัน ข้าศึกสั่งกว่าตายแท้ นา ราชาเอ๋ยเมื่อนั้นวันพญากษัตริย์ ปฏิบัติก็ไต่เต้าเฮาไปสู่เมืองแก่นแก้วพระเสนใส มีหนทางไกล ยาว โยชน์ได้สิบหกโสสนาขนา สังขยาว่า
พี่น้องศรัทธาทุกท่านโปรดทราบเน้อ
ได้แล้วแล วก็จึงมาหอดเมืองแก้วยอดนครเขต
การเทศกันนี่ เข้าวัดสร้างศาลาเนอ
อันประดับประดาวิ
ห้าร้อยกับผู้เทศหนึ่งหมื่น
แต่งไว้
เอาเข้าวัดหมด
พระบาทไทยจอมบุญ
เปิ้นหอสร้างตัวเองท่านมันได้หลายแล้ว
ก็เสด็จมือสู่ปราสาทราชเวสยันแห่งตน ก็แล้วตามัทธังปะกาเสโต สัทธา อา ภิกขเว ดูลาภิกขุสงฆ์ทรงศิลา อา ริยา ตนทรงศิลาใสสะอาดพระติราชเจ้าหกพระองค์ อันเป็นสุริย
ครับเข้าพันก้อนเอาไปแล้วก็
วงศ์ คืออา
แบ่งกันโปรยก็ได้เนอะคนละกำสองกำเพราะว่าเพิ่นเอาเสิร์
สา ชื่อว่า สันไซ ราท้าวบิดา
ถ้วยเสิร์ผามีหลาย
พระสมารดา ผู้เรา ทั้งแจ่มเจ้าพุทธดี กับทั้งพระยศมียศใหญ่ สองลูกสะใภ้มิ่งนางเมือง คือสี่บุญเฮืองสาย สวัสดสาลีเอ๋ยสาลีลาดเพิ่งหัก แห่งภาคทั้งหาดวง ประเสริฐงามล้นเลิศโลกา สัพพังโยธาหลายคับพัง สะพังทองเหลือหลายเสด็จไป เดีย ลาดา หัวละญาติญายข้าพาไป สู่เวียงใจ เมือง ในสนุกมากใจสามาน พหุปการกาลา มีซ่อทงสลายห่อใหญ่ตั้งง่ายไป อันวิจิตรพิจารณาไป แล้วด้วยแก้วเจ็ดสิ่ง ของเมืองมิ่งเกิดกับสมภาร มาเป็นบริวาร แต่งไว้ ที่ว่าจะนับสองแสงไว้วังฝัน ใส่เสาหันเมืองกา โยตา ลวดเทียนกัน กำแพงสันสิบหกศอกเข้าหอดขอบคนทวารดู ต การเมือง มิ่งตานว่าเผาสิ่งแสงสลา สัพปุปุผา ดวงผาลา ของปู ต้นไม้ลูกดวงหวานเป็นอุทยานเดีย ราดา ดงคอยฟาดกิ่งงาปิวไป พุ่มมาลีใสสมดอกหดฟังออกกะชวนไข่ นนตีควายพวง เพศงามวิเศษหมู่เสนา อภิรักษ์มา มาดูลาแค่หมู่ละมม สมกับในเมืองนครใหญ่ สนุกเทใสสามาน ย่อมมีนายนักการเศรษฐีและถ้วยเขา ทวนหน้าหมู่พามสี มีทั้งไทยไทย ต่างประเทศเข้าความเขตขายของเงินคำทองมี มาเสื้อผ้าหลากอนันตัง โภสนังน้องสุสิง เข้าน้ำยิ่งอยู่ทาน ยิ่งสบายนั้นยิ่งเข้าสารย่อมมีมา คนเล่นหลากหลายประการ ยินภาคเพลงยางโยงปี พักผ่อนมีเมืองหลวง ในคงควงนักทะเล ลำลือเทสากล สมพานผลเหลือกว้างบุญเท้าสร้างเกษมเมือง แท้ นา ชื่อบุพามาทัดคือว่างามกระดัดเอเอ แล้วใจมายา พา กันมา สู่ดาวแห่นแห่เท้าเมื่อเมือง อาพรเมือง สู่สิ่ง พาตนยิ่งย่อถวาย อาภรณ์ลายย่อ ยืนประถูกมือไว้ วันทา ถวายนานาสู่หมู่ ดอกไม้คู่เทียนกลม ประนมก้อนคอยข้าเป่า เสียงเสพเท้า ทั่วท้องเขตนคร แม่นว่ามีแต่ผ้าสบาย ขาดเอาเตรียมวางข้าวตอกดอกไม้เนอ กับผ้าทางน้อยน้อยขาดเคียงหัว เขาก็ย่อมถวายมาบูชาเป็นดอกไม้ สะพังไว้บูชา
วางข้าวตอกดอกไม้นำเด้อ
บุพลาดวง ดอกวางข้าวตอกสอน อาภรณ์เรืองเครื่องยอง
มันมันก็มาแต่ข้าวตอกมาเนี่ยขนมก็มาเนาะเนี่ย เฮ้ย เออ ขนมก็มาเนอะ เออเอาไปฝากลูกฝากหลาน เพิ่มความอุดมสมบูรณ์ เออความอยู่ เนาะ บ่อดบ่อยาก บ่ปากแห้งแกงในเออมีกินมีอยู่เหลือกินเหลือเซล มีทั้งขนมข้าวตอกดอกไม้ อันนี้ขนมที่เพิ่นบิณฑบาตโดย มีพวกมาถวายในวัดในวาของเขานี่เนาะ ก็เอามา โปรยทานให้ญาติให้โยม
เอาไปเอาไปข้างนอกเลยเนอะเอาไปข้างนอกแดงนอกตรงนี้นะ อาภรณ์เครื่องยอง น้อยหมู่สองถวายทานสบาย น้อยเพราะว่าเจ้าใหญ่มาเสวยเมืองเวสสันตราบุญเรือง องอาจ ให้จำเล่นบาปเป็นเรื่องเสียงนางเนือง ดูหมู่ เป็นมหรสพแต่งเป็นที่ ให้มันมีไฟ กล่าวห้อง ไปบอกข่าวทั่วท้องเขตนคร ว่าพญาเวสสันตราเจ้ามาฮอดไทยยะตอดบิดา โสดสรรพสัตว์ของหมู่คือว่า หมูใส่ขา หมาใส่คอ วอกใส่แอวแมวใส่ฮัก นกใส่หมู หมูใส่กองย่อมแจกเอาไป นกปล่อยหนูเนอเปิดไปปล่อยนกปล่อยหนูเนอ ปล่อยนกปล่อยหนูเนอคือว่าหมูใส่ผ้า มาใส่คอกคอกใส่แอว แอวใส่พระ พระใส่หนู
เออเจ้าภาพยกปล่อยนกได้เลย
ผู้ใส่ทอง จังแจกใส่ไก่ใส่ยาผู้หมู่คนเที่ยวทาง ถูกทอง ผู้หมู่เขามีโทษต้องสู่เจ้าแต่ภายหลัง อันใด ใส่ทองให้เท้า อีปีกแจกจำจองพระก็ให้ขุนปองไป ปล่อยโทษให้เขาพ้นจากโทษสุคน ให้หายกังวล ป้าปล่อย แม้นว่าฝูงเท้าถอยสลาการ ฝูง ตามสีเสือใส่เลือกกระแจจน ฝูงหมู่คนขายหัวควายใน นาลา อันจักวินาศค้าขายกิน พระหนอลิ้นให้ต้องปล่อยโทษให้เขาพ้นจากนิรโทษสำราญใจ ตามสมภารไป ทั่วนา อันนาคเสวยราชเมืองขวางปางนั้นฝูงชนชาวชนบทต่างดีดี ทวนนาสร้างโสภา หูข่าวว่าเจ้ากุมารเสวยราชเป็นพญา เขาก็จักมาขอเสริญผู้ แลนา ตะมัทธังปะกาเสนโต สัทธา คือว่า พระเวสสันตรสาดก กัณหาสินะส่วนนางนางกัณหาหลวงน้อยสองลาใจสาลี ตูนศพผีเอาหนีเกีย จากห้องให้อยากกินนม ปางนั้นก็ใส่คนใดใส่ของ ตื่นงามล้นเหลือมีสี ได้เป็นลูกสาวเศรษฐีผู้ขนาด อยู่เมืองสาวัตถีราชนครกลาง ชื่อว่านางอุตรวนาเทวี ในกาลบัดนี้ แลนา เสสาอมตะ อัน ริพุนในประเทศอันเป็นเขตให้พระนอลิ้นปางนั้นบัดนี้คือว่าพุทธบริษัททวนนา สะพังพาฟังธรรม ในกาลบัดนี้ แลนา แม่นจักปรารถนาเป็นพญาอินทรา แห่งมิ่ง หากจักได้สมดังฮือละไทย แม่นจักปรารถนาเป็นพระพระเมตไตร ตนจักลงมาโปรดสัตว์โลกให้พ้นจากโอฆะสงสารถึงนิรพานอัน ประเสริฐล้ำเลิศกว่าสุขทั้งหลายอันบ่ฮู้จิบหายพัดพากอันบ่ลำบากโศกเศร้าโศกอันมีโรคโรคา พยาอันบ่ฮู้ถอยเท้า เข้าสู่คำตาย คำปรารถนาทั้งหลายก็สำลิดบ่มีผิดหากจะได้ทำจิตแห่งท่านทั้งหลายตุมเหภวันตา ทั้งหลายเมื่อจะฟังได้แล้วเหลียวหลังเอิ้นปากอย่าได้หวกหาเจรจา ตุมเหภวันตา ท่านทั้งหลายเมื่อจะฟังธรรมอย่าได้ทรงมาลาประดับดอกไม้ อย่าได้ใส่ผ้าพอกเวียนหัว ให้ฟังโสดตรงสื่อ ฟังแล้วจื่อเอา สู่สู่คนภวันเทิน แลนา มหาเวสสันตระสาดกนิติตัง นิติตังก็ลา นิติตา ก็แล้วนครกันบันปลายก็จบเท่านี้ก็แล้ว
เออนครกัณฑ์บั้นปลายก็ เอาต่อไปเด้อ